ขาเจ้าแก่ดูเกะกะ โต้เห่า เจ้าแก่มานีดุโต้ไม่ให้เห่าโต้ก็ไม่เห่า เจ้าแก่ ใจมานีว่าเราน่าจะไปที่ภูเขา ชูใจว่าเราน่าจะไปจ๋า จ๋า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 ตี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 ตื้อตื้อตื้อ กึก บ้าบ้าบ้า
อักษรสูง
ขอสูง
ผี
ผีปากสูงก็ชักให้ฉันฉัน